จังไดกะผักเห็ดเฮือนเห็ดช้านี่เพิ่นนี่ยได้ขนาดกะคือว่ากันนี่แหละเนาะห้าคูณสี่เนาะกับสี่สิบประมาณเฮือนหลังเก่าแล้วนี่แหละพี่น้องเลยน้อยหนึ่งใหญ่กว่านี้น้อยหนึ่งแหละเนาะโดยพอสร้างพอแก้ไขสร้างก็สร้างพอแก้ไขสร้างกระเทินพี่น้องสร้างกรเทืนสร้างพอดีกระเทินเนาะแล้วว่าลูกบอลพ่อบอลรวยก็ตัวสร้างก็ได้มีคำคมอีกแไม่เนี่ยเด้อวาสันเอายบวซื้อไม่ ซื่องามเห็นว่าเนาะเอาอยู่ซื่องามเนาะเอ่อเอิญเอิญเราซื่องามเดอ้อพี่น้องเด้อบบนะ <laughs> ดนี้ <laughs> เออเพราะว่าซื่องามเนี่ยเพื่อนว่าหลายคู่หลายคนว่ามันมันเงินมันงามเนาะ กาบสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีโม่เพื่อนกันเบอู่ขู่สู่คนพี่น้องเอาพบพอกันอีกคือเก่าพี่น้องเลยเมื่อนี้เนาะกับบรรยากาศแบบอบ๊อ้าพี่น้องเ้ยฮอดเนาะพี่น้องเนาะอ่าคือตอนนี้บ่าจันทร์พี่น้องเลยอยู่ที่หน้าเฮือนหน้าซานของน้องงำเป็นที่เฮ็วห้อยนะพี่น้องเนาะการพูดว่าทางทีมงานของพวกเขาได้โทรนำสร้างได้มาประเมิน พี่น้องเลยไม่ตกหอกตามแล้วก็มาโอมลมเราคงราคากันว่ัสดุนอพี่น้องเนาะกาเสียหายมันเห็นมากเห็นพลนเนเอเพราะว่ามาหลายรอบแล้วพี่น้งงนองเลยเนาะยังบ่มีความคืบหน้าเรื่องเฮือนเรื่องซานของเราว่สัสดุพี่น้องเลยมื้อน,นี้เนาะพี่น้องเนาะกาหวังว่าคือสิเห็นความคืบหน้าอยู่ว่สัสดุพี่น้งงองเลยเพราะว่าไอ้สร้างเพิ่นเนาะแนะนำห่านขายไม้แล้วกเน้นแนะนำมองซื้อเสาว่สัสดุพี่น้องเลยเนาะ ส่วนเราคงราคาส่วนคาเพือคาแห้งสร้างกะได้แล้วว่าพี่น้องไงเข้าไปบึงไปส้มน้ำกันอีกพี่น้องไงนอกตอนเที่ยงเที่ยงฮ้อนแบบนี้นอ้องงำเพิ่นเป็นนี่อไรอาการดีขึ้นน้องน้อยเพิ่นดีขึ้นหรือว่าเป็นจังไรพี่น้อง,ไ,งไปรุ่นไปเบิงน้ำก,กันอีกนาอพี่น้องอไปพี่น้อง โอเคพี่น้องเไงเนาะตอนนี้บจัจจันท์กะามาฮอดแล้วพี่น้องเอไงฮอ,อดหน้าเฮือนหน้าซานของลาแล้วว่าซันพี่น้องเออ่ามาแล้วกะัเห็ดห่อน,อนเอาเอาคือเกา่าพี่น้องเไงมื้อนี้ก็ได้ว,ว้าต่อเนาะเอออนคักดีพี่น้องเออ่งเนาะไปพี่น้องเไง,ไง,ไไงเข้าไปทักทายสบายดีเพื่อนก้อนผู้ทั้งนั้นก็นกนสร้างเนาะอาสบายดีอันนี้บ่อนพอร้างบ่ เออบแม่พอสร้างพ่อแก้ไขพ่อแก้ไขสร้างสร้างชั่วข้าวสร้างพ่อแบบว่าอ่เยี่ยงคนอื่นพี่น้องเไงพ่อแก้ไขเนาะพ่อแก้ไขพ่แม่พอสร้างพ่อแก้ไขคนก้็ดได้อยู่แล้วแต่มาลำนึ่งเล่าไม่ได้เคยเค้าเนาพ่อแก้ไขบแม่สร้างให้ดีเนาะกะส่วนละคงราคาดิ ได้เดบอโอร่มกันได้เรียบร้อยเดี๋ยวน้อเรียบร้อยแล้วว่าเท่าไรบานนี้สี่ล้านฮะสี่ล้านห้าแสนกีบเออแต่ค่าสร้างเนาะคอนำลูกห้าล้านแต่ลูกคอนำต่างคนต่างต่างคนต่างคอกันบานนี้ต่างคอกันอันคนบ้านนี้บอเจ้าไอ้บอ บ้านอาลางบ้านอาลางผู้ชักปีแล้วนี่เนาะเจ้านี่ห้าสิบปีก็เจ็ดสามห้าสิบปีเอิอไอ้เด้กกันสนอเออเออชื่อนี่ไหนไอ้อาปลังชื่ออาปลังอาปลังเออไอ้อาปลังชี่ออย่างไรห้าสิบปีลูกนี่เป็นซิปตั้เบื้งนี่เนาะโอ้ยลูกฮกโอ้ลูกห้าคนห้าคนเกือบพี่เราเกือบถือโอ้ดูห้าคนแล้วโอ้เป็นครอบเป็นครั้วอะไรลูกกันเนาะ ยังยังสองโดยพี่น้องสามมันเป็นครอบครัวแล้วยิงหนึ่งชายสีโอ้เจ้าพี่น้องยิงหนึ่งชายสีเนาะเอากะจังไดกะกผักเห็ดเฮือนเห็ดซ่านในพื้นนีนได้ขนาดกะคือว่ากันนั่นแหละเนาะห้าคูนสี่เนาะกัสีสิประมาณเฮือนหลังเก่าแล้วนี่แหละพี่น้องเลยน้อยหนึ่งใหญ่กว่านี้น้อยหนึ่งแหละเนาะเป็นที่ใดสถาปนบานนี้มันต้องรออย่างนี้เนาะรอไม่แล้วเนาะ ต้องรอไมมรอตอกก่อนมาสันพี่นอ้องเลยกะบูุบทรงกะเฮ็ดแบบง่ายๆนี่แหละเฮ็ดทรงแบบคือทรงเก่าแล้วนี่แหละแต่ว่าแฮมีนอกมีในเนาะโดยพอสร้างพอแก้ไขสร้างก็สร้างพอแก้ไขสร้างกระเทือนพี่น้องสร้างกระเทือนนาะสร้างพอดีกระเทอาะ้แลวว่าลูกบอลพ่อบอลรวยอ๋อตัวสร้างก็ได้มีคำคมอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะเออกับจังหวะกันอีกที่หนึ่งเนาะ เรื่องมาเห็ดมือนั่นมือนี่รอบางอุปกรณ์มาก่อนเนาะเอออ่าตอนนี้ยังขาดเสาวะสันยังขาดขาดเพิ่นเพิ่นเนาะไปเรื่อยขยากแท้จะทางนี้เนาะเป็นยังก่อไม่มันเบิดร์ดแล้วบิดไม่มันเบิดพ่อกับคนมาแต่ลังพูผนเพื่อนพ่อมาแม่นง่ายซ้ำปีเพื่อจะเอาลงมาแต่พูได้เนาะพูได้เห็นแล้วถูกเรื่องไรแปลงปู่แปนงคางคือมาแต่พูมัด เป็นปูเป็นคือเป็นคางนี่สมลัดว่าคางคือันแต่ะเครื่องมันมาแต่ลังคู่มันมันก็เลยยากมันก็เลยแพงสามปีพอพอสิลงมาจังไงเกินพอเกินเจ้าจังไดงขันบ่เชื่อกเขาบังเฮือนพอโดยโดยพี่น้องเไยพอแต้ยังมาทันอีกเอ็ดเฮือนเห็ดชามพอสิลองเฮือนพอก่อนโดยเอากะ มาคุยกันก้อนบานนี้พี่น้องกัสิเอาคำว่าวปุ๊กแล้วนี่สิเฮ็ดมุงได้อันนี้เนาะไห่เล้านี่นะสิเอามุงเก่าแล้วนี่บ่หรือว่าสิอยกัยกง่ยายมุงใดได้แน,น่อันนี้เนาะเพราะว่าถ้าม่างนี่กัมันมุงมีมุงนอนเนะาะเนาะถ้าสิามางเพลยวาววาวนำเจ้าคลองนัน่นละโดยเบิ่งยุหันพี่น้องมันพอมีบ่ทางนี้เนาะพอเห็ดขยับไปพุ่นนิดนึงบ่หรือว่าไี่ได้เนาะ เอาไปพุ่นบ่โอ้พุกหลังไม่อยู่เฮือนใกล้เฮือนพ่อเฮือนพ่อปูพุ่นโอ้จะเอาไปพุกพุ่นสัพี่น้องไงเนาะบ่มีปัญหาเนาะบ่มีปัญหาพี่น้องไงขอแต่ว่าพุกได้แหละเนาะเพราะว่าสิมั่งและต่ยังสิพุกแต่มันย่านแลาวมึงไม่มึงนอนเนาะโมต้องมา่ก็ได้สัพี่น้องเไงอ๋อสา่นเนาะโอเคสั แต่ถ้าเขาอยู่รถพุ่นเด้อร์เดี๋ยวเขาสิแบ่งถุงยังซีบให้เมื่อกินเนาะโดยเขาเมื่เข้าใจหลายสางโดยโดยโดยพี่น้องไโอ้ยสบายดีเนาะลูกโบโลว่าฉันเท่าไหร่ไอ้เราโอ้ยพี่น้องเอ้ยสร้างก็ได้เนาะโอเคบารนี้พี่น้องเอ้งหมอหน่อยตื่นแล้วบารนี้เนาะตัวยิ่งยังได้จังได้บารนี้พี่น้องเอ้ย In cầu chinh nam, nơi nó thằng yên kìm bè thắc thai sợ bài đi bung con khi đong rồi. Say sao, nôm nôm hai vân. Nôm hai vân. Nôm hai vân. Nôm hai Nôm hai vân. Nôm hai Nôm hai vân. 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 Nôm tắc vân. Nôm hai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  vân. สบายดีเด้อเนาะวาัดสุขสุขอนเด้อเนาะเออตั้งตั้งใช่น้ำไปเั่นแหละโอ้ยเอาน้ำห้อนชงนุ่มพี่น้องไงบัวไทยเด้อน้องหล่าเด้อต้องให้น้ำนะอุ่นบัวหอยมันห้อนนะเนาะห่อนเกินไปกับบุดีได้พี่น้องไงเออเออตักตั้งน้ำ่โอเลยกับจุ่มจุ่มไปเออช่วงนี้มันขึ้นกระยินดอกนะเนาะบ่ อ้ายกินนมกินนี่เพิ่นนอนบ่เมื่อกี้นี่โดยๆๆๆอ้าวหย่อเพิ่นหย่อๆๆจักหน่อยนึงพี่น้องให้เนาะกินข้าวกินน้ําแล้วบ่สงามมีหลายคนอยู่เปลี่ยนือให้เราใหม่นี่เด้อว่าซั่นเอาอยู่บ่ือใหม่ืองามเพิ่นว่าเนาะเอาอยู่ืองามเนาะ เออเอิญเอิญเราซื้องามเด้อพี่น้องเด้อบ้ดนี้เออเพราะว่าซื้องามเนี่ยเพิ่นว่าหลายคู่หลายคนว่ามันมันเงินมันงามเนาะมันสิเฮ็ดให้จอยให้พร้อมให้มาลงกงงามไปว่าสั่นพี่น้องเอ้ยอ่าก็อยากแนะนําให้ตั้งซื้อให้เราน่ะซื้อน้องงามเนาะเออมักอยู่บ่อซื้อนี่มักเนาะเออพี่น้องเอาซื้องามเดียกันเด้อเนาะเป็นที่ไหนคือว่าอาการไอบ่เป็นไอบ่เดี๋ยวนี่ อาการยังอื่นนั้นดีขึ้นแล้วเนาะแต่ว่าเป็นไออ้าวพี่น้องเลยมันเกี่ยวกับปอดแด้บาดนี้เนาะอย่าบปอดอันบวมหรือว่าปอดอักเสบอยังแล้วอันนี้พี่น้องเลยไอมันสิไอช่วงเวลาใดแต่เก่าปกติไอตลอดบอกโมเป็นเวลาเนาะกินน้ำหลายๆเด้อเนาะน้ำสะอาดที่ว่าบริจันทร์ซื้อมานี่ก็ยังหลายอยู่เนาะยังบริเวณบริเอยู่พี่น้องเลย แสดงว่าเรากินแบบประหยัดอยู่ใส่นี้เนาะเอาไว้ต้มน้ำให้ลูกเนะเาะเวลาทมเจ้าต้มน้ำให้ลูกเ้อเดี๋ยวอาจารย์สิบอ,อกอีกเนาะในหนึ่งบ่ต้องเอาน้ำห้อนทรงต้องต้มไว้ไปนี่นะเฮาปะในในอันินเชขวดไว้ก็ได้เนาะมันจังมันจังบ่ห้อนจะเอาน้ำห้อนทรงแต่มันเท,ทในท่องอของลูกเขามันอืนด้เนาะ ไอ้บ um pues no. uh, no. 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 ูดีพ right? ี่น้องเงยเด้อเ่าต้องเอาห้อนขนาดนั้นเนาะลวกไก่ก็ยังได้เมื่อกี้นี่พี่น้องเงยเลาเอาทรงนุ่มมันมันไหวได้ไปสินเนาะพี่น้องเนาะเห็ดใอ้ท้องอืดเด้อเป็นอะไรบูดีพี่น้องเงยเนาะไอเนาะกินข้าวกินน้ำนี่แซ่บอยู่บ่แซบอยู่จะเป็นไอเนาะอเดี๋ยวใช่สาวแล้วบ่บ่พัง โอ้ยน้องเงินมีโชคฮะเอาขึ้นมาดิ๋ยวมันให้โอ้ยบ่โอ้บ่บ่บ่ต้องอุ้มพคนตลอดเนาะหมูมีแนวเจะช้ำพี่น้องไงหมูมีบ่อแพร่เจะใช่ใช่นี่นี่นี่บุกละนี่บ่เออเบิ่งย่อโนมอ่ะมโนมมาเบิ่งย่อหอนเย็นนะบ่เบิ่งย่อเสน้าไม่เม่เนาะต้องตักน้าไม่ไปสั่นแต่ต้อง เออยังอ yes, no, on no. okay. ุ่นอยู่เนาะเออแช่ไว้แช่ไว้มันน้ํามันบ่แม่นน้ําเย็นเนาะกินข้าวกับพี่สังมื้อนี้อันสาวงามกินกับหยังเจ้ามื้อนี้บักไข่ไข่แล้วก็ปูปลาเนาะูเห็นอยู่พี่น้องเอ้ยอ้าเตอใช้ๆๆๆคือให้แท้พี่น้องเอ้ยเนาะเออกทางทีมงานของพวกเฮาเนาะ กาพากันขึ้นมาเมื่อนี้พี่น้องเลยอ่าอ่าลำเนินการเรื่องเฮ็ดเฮือนในเจ้านี่แหละเนาะอ่าแต่ว่าทางผู้เป็นพ่อปู่เนี่ยเพิ่นว่าให้เอาไปพุกไกเฮือนเล่าเพิ่นบ่โอ้เนาะสิพุกมองนี่ยันได้มากเนาะมันหอมแล้วพี่น้องเลยอย่ากินนมแล้วฮัลนพี่น้องเลยไอ้โดยโดยอัน บ่ได้พากันไปหาหมออีกบ่สัตว์ไม่สิไปอยู่บ่ไปเมื่อนี้ยมีบ้า,น,บาน,นแผลมีคนตายบา้าโอ้ไปทิ่มไปทิ่มคนตายก้อนเมื่อนี้<อ>บ่บ,บ,บเ่เอือบ่มครับเนาะให้ตาเปียกวิ่งี้โย่เอ้ยพากันเพิ่นให้เพิ่นเอาหือเอายาเฉพาะปอดเนาะตัวนี้เนาะ,นะ,นะ แต่กับ,บ่ได้เป็นอย่างายหรอกพี่นอง่างพอเป็นไอซือเนาะแล้วไอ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 แบบบได้มีเวลาบาสัสนพี่น้องไอตลอดบสัสนอออันตรายอยู่ได้ไอกับพี่น้องเอซมันเสี่ยงในหลายโรคอยู่ได้เนาะเแบิ่งเดอพื้นไฟเนาะบัดน้องพ่นไปเป็นพูดเลยอันตรายพี่น้องไอซเนาะตอนนี้ยังบอปันไดบัตรพือนใหญ่อีกชักงน้อยผู้นี่นโอ้พืนน้นไฟเราบัดรระวังให้ดีเนาะ เอาสอง่สงสง่งส่งนมให้พ <c oughs> เ,เ,เพิ่นเ <c oughs> อ้ออ,อ,องเออนี่พี่นางเหรอเนาะกินเก่งอยู่นมเนาะส่งน้ำหวนบรไวอยู่วันแต่ละมือเนาะเชาดีแล้วเพราะอาการเพิ่นบ่สบายไข้ในได้เหรเนาะหมอหน่อยเพิ่นนี่นะมาเมื่อก่อนนั่นเพิ่นอยากเป็นวัดเป็นไอได้พี่น้องเลย เออกินเก่งอยู่แั่อีนอกินนมเก่งชั่มเลยบวบว่าแป๊บเดียวชิบส์เลยพี่น้องเลยเปิดพัดลมกะบ่ต้องจึ้งเนอบ่ต้องใกล้ใกล้เป็นไหนอ๋อใส่ใกล้พอดเอาให้เพิ่นปิ้นเอาเทแหละปินบ่ได้ปินบ่ได้ละโอ้โอ้ปินบ่ได้ละพี่น้องไอตั้งไกลๆเอาแต่อีนอเอะยันมันเป่าหลายยันไอปิ้นไอ นั่นแหละสาเหตุที่ว่าน้องงั้มเพิ่นเป็นไอกับนั่งพัดลมใกล้พลัดลมโพดเนาะ,นะมันลมเป่าลายกับบุดีเด้เอออเจ้าจับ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 ยังแต่อไอเนี่ยอาการดีแล้วอาการยังอื่นดีขึ้นแล้วเน,ะนาะยังแต่อไอายไปกะมีแต่ทํามาไปฮาหมอกะมีแต่อบอกเพิ่นว่า เป็นไอ้เนาะพังเบืองก่อนสัพี่น้องเไยเดี๋ยวทางวจันว่าจะขึ้นไปเมืองนองก่อนเนาะกลับลงมาเมืองจังไรเดี๋ยวจังหวะกันอีกเนาะเดินไปหาหมอเนาะโอ้พี่น้องเไยอ่าดีอย่างหนึ่งเหมืนมาอย่างหนึ่งเนาะยังอีกอย่างหนึ่งนั้นเป็นน้ําสภาพเวล้อมเพลอนซานเจ้านี่บ่พี่น้องเไยเนาะเออยังมีแผ่นมีผ่ากั้งขังเนาะแต่ตั้งแต่วจันทร์ลงไปนี่ฝนตกอยู่บ่ ตกอยู่นนอ๋ออ่ามันอากาศมันเย็นเนะาะอ่พากันนอนกับหุมห่มพวงหุ่มผ่านี่เด้อกันค่ากันคืนเนาะ <c oughs> อะ่เป็นไอ้จะเป็นเป็นวันวันละโลกก็มีได้เป็นเป็นเสี่ยงอยู่ได้พี่น้องเลยเนาะอือเด้ออ๋อโอเคเนาะเดี๋ยวว่าจันทร์ไปอันโอลมกับสร้างพตึ่มอีกก้อนอยู่พุ่นพนะี่น้องเลยเนาะอ่าเรื่องเหตุเฮือนให้เจ้าเด้อเนาะอ่าหาทรงหาเสานี่แหละพี่น้องเลย กินข้าวกินน้ำเกันนอนพักผ่อนอยู่เด้อเนาะเขาน้ำซาปายังยังมีอยู่เนาะเอายังมีครบหรือไงพี่น้องเงยนาะถวยบวงสะอาดมอนยังมีครบไปเลยเนาะเอาน้ำในยังมีกินอยู่พี่น้องเงยบอกจันกะสิบ่ได้แบ่งเอายังให้เด้อเสืเด้อเอาไว้รอบหน้ารอบในเนาะเอาเก็บเงินไว้เฮ็ดเฮือนให้เจ้าก่อนสาพี่น้องเงยเออเห็นแล้วเห็นห่านไม้แล้วเนาะยังขาดแต่เสาเสาบ่มีันพี่น้องเงยเออ เอ้าเมื่อก่อนเด้อโดยสบายดีเดอ้ <c oughs> อเฮ้ยโดยอพี่น้องไงเนาะสบายดีเนาะเอาเบืบบเอ้องเนาะเบื้องลูกนี่เอ่อเวลาส่งนุ่มเนาะกับซับนี่เด้อเอ่อโให้เอาน้ำห้อนส่งเนาะให้น้ำอุน่นน้ำแบบใหม้มันมันเย็นเอาต้มไปเลยให้มันเย็นนะนะพี่น้องไงโบไฮเอาน้ำห้อนแบบนี้เนาะแบบนี้ก็ป้าบบไหวได้พี่น้องไงมันห้อนเกินเนาะ <c oughs> ดวกไก่ก็ได้ยวะสันโอเคพี่น้องเไยเนาะ ทางวจันก์มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งส้มอีกคือเก่าพี่น้องเลยโตเนาะเตรียมจะเฮ็ดเฮือนเฮตุซานใหตุเล่าหัวสันพี่น้องเลยสิเอาเล่าไปพุูดเลยเนาะเฮือนเราออกไปใกล้กับเฮือนพ่อปู่พ่นพุี่น้องเลยอยู่ปูเนาะเฮือนปูปูเราอ่ะนี่เฮือนของเราหัวสันพี่น้องเลยเดินเดยนเดิหอนขักหอนขักพี่น้องเลยเนาะเอาเดี๋ยวว่าจันเอาถุงยังซี เบ่งให้ทางไอ้สร้างเพิ่นก่อนเนาะโอเคพี่น้องเลยเนาะมาต่ออยู่เฮือนของปู่ปู่เพิ่นทางนี้พี่นองง้องเลยเออนี่ก็เฮือนเรากร็นักนวงสาวงในคือกนันลรพี่น,องงน้องเลยเนาะอ่าผู้อ่าพากันอยู่นี่ก็จักรคนเลยอันนี้พี่น้องก็บซีหาเนบ่เนาะโอ้โหเด๋อ หนิงินว่าเราสิให้มาปุ๊บอยู่พี่ว่าสันเนาะโดยสบายดีอ e ีกรอบนึงเด้อสบายดีสบายดีบังหำโอ้ลูกอันน้อยเพิ่นนอนเนาะเออนอนยังอันอันหยอก่นนี่หยอกมีมีกลัวได้นี่ถุงมีโอ้ยเอาถุงมีหยอกนี่มาตื่นมา้วลินลิ้นตัวนี้อันอันลิ้นอะไรตัวนี้แล้วช่วยช่ววเอาบิดบิดบิดเนาะ เอสบายแล้วตุ้ยแล้วเสร็จเนาะได้กินนุ่มเนาะไม่ได้ไปหานอมไม่อีกบ่เจ้ามือนี้เจี๊พหัวเลยลูกเอ้ยไปได้เช้าวเนี่ยเจ็บหัวไม่ได้ไปใช่ไไปแต่เช้าเนี่ยได้ได้จากถุงมือนี้มาขายพี่บ่ใบชันซิปใบชันซิปได้สามซิปมือหนิเนาะ แต่ละเมื่อเราไปช่องสามเพื่อนเลยเด้อนี่ฮาเจ้าพัวะลูวไม่ได้ไปเนาะไม่ไไปนอนพักผ่อนพักผ่อนวันนี้เออพักผ่อนที่นอกพี่น้องเนาะลำบากลำบากก่อยลูกอยู่เฮือนถ่าแสนปนีเนาะสิเอาอันง่ายเฮือนเนาะมาปุ๊กสิให้เพิ่นปุ๊กอยู่อใสเออนี่นทุกวันนี่แหละนะพากันทางถ่าเด้อเฉยเด้อเนาะพากันเปแปลงพากันมั่งหัวมั่งเขเบังเนาะ เอามุมนี่เลยเออมอมนี้เลยเเกระดิ่งเข้าบันนันเข้าเพิ่ยูอันนี้กระดิ่งเข้ากหน้าคอแล้วขอเพิ่นแล้วเออขอนำเพิ่นทางทางเลยมาปุ๊กอยู่นี้บันนีเนะาะมาอยู่ใกล้กันบันนีเนาะเออเดี๋ยวเอาลองเบิ่งเสือพี่น้องให้พากันทางท่าเด้อพอ,อพอเท่านี่แล้วพอพอปูนี่แล้วทางซอยกันเนาะใช่จ้าโดยเออโดยกินข้าวแล้วบ่ากำยังมื้อนี้ เป็นเกากระไม้กระไม้คือเกาไม้เกาเวลาไงนอนแนวมีเหื่อมีแห้งขนาดเนาะเอาจังชันมาหนี้บอจันก็มีถุงยังซีบคือเก่าเด้อนุ่มเมื่อกันประคำอาชุบนุ่มๆนุ่มๆเป็นบ่เออเอาเวลาไงนี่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 นักเลยนักเลยเนาะเอาเวลาไงเออเอาไว้ให้แม่เจ้าหนึ่งกินเด้อมีเข่ากระหม่อมพิกหมักผ้าใครบนำหันเนาะไก่เออ กระปองปลาก็มีนะฮะกระปิกเปียงนัวครบอันดินแล้วกับพี่น้องเลยเนาะถุงใบไว้ถุงมี่เออโดยเดยเออเอาโอเคเมื่อก่อนเด้อเด้อฟาดกันทางค่ะเด้อบอลเพิ่นเด้อสบายดีปรอคำสั่นตัวเนาะสบายดีเด้ออันอึดเด้อเออสู้ๆเนาะพี่น้องเอ้ยไปเสร เออเพิ่นว่าสิเอามุมนี้แหละว่าซั่นสิย้ายมาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะปลาปลากระบองเพชรนี่แหละว่าซั่นเนาะพากันทางเบิ่งซะพี่น้องก็ลองเบิ่งเนาะโยๆๆอะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะว่าจันสิแบ่งเอ่อถุงังซีให้เราก่อนเนาะเอ่อเพราะว่าเราก็เสียเวลามาเอ่อโอมงานมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สิพาลูกเมียกินข้าวกับพี่ช้างมือนีิโอ้ยหน่อไม้แหละวนี่จะหน่อไม้เนาะเอ้าบ้านนอกบ้านหนาเด้อโอ้พี่น้องเไยเขตโพดอยแซบเซบอยู่หรอกเนาะหน่อไม้กับเนาะแซบเด้ยพี่น้องเไยหายากนี่ก็ดีกินดุดหมดน่อไม้ก็บพกอยากหนีได้เมนโบอ้าบโเชื่อกลองเบิ่งไปเทือนพ่อนหน่อไม้ก็หายากแล้วหน่อไม้ก็หายากแล้วด้วยเป็นทำ กสิกรรมเิ่นแล้วเนาะเออเป็นส่วนไม่ส่วนปลาเิ่นแล้วพี่น้องเลยส่วนมันเิ่นเลยเอ้าจังไั้เมื่อนี้วันจันทร์กับหมูมี่ยังฝากต้อนเอาถุงยังซีพเมื่อผักเมียเด้อเมื่อให้ฮอดดูฮอดเมียได้เนาะขี่รถยังมาเจ้าขี่รถจักมาขีรถจักมาเออโดยๆหมูมี่ยังให้เมื่อนี้เอานี่ไปกินก่อนเด้อ ขอบใจละลายโด้โด้อเด้อไปขอบคุกขอบใจละลายมาแล้วพ่อกันไหมเนาะเด้มันมือไล่ไม่ได้ตอกจังมากไหมเด้อเด้พ่อกันไหมพี่น้องไงเนาะไปแล้วสบายดีเนาะสบายดีสบายดีไปสิพี่น้องไงเนาะแกสร้างเพิ่นกกสีแบบจุดจวดเนี้ยนึงพี่น้องไงเนาะสร้างแบบสร้างพ่อกระเทือนเพิ่อนเนาะสร้างพ่อกระเทือน พี่น้องไงสร้างเขาแก้ไขเราอ่ะก็ต้องมีแนวย่อมน้ำใสใจขาวเขาก๊อกสกอนบระสันพี่น้องเไยจกักสีเฮือนจักสีเป็นลักษณะแบบไรละพี่น้องเไยเอาเราลุ่นเราเบิ่งน้ำกันเนาะอ่าคือซีโมเมนเล่าเฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเฮ็ดต้องมีทีมงานของเพื่อนประสันเนาะอ่าก็เอ่อเบิ่งน้ำกันนี่แหละพี่น้องเลยอ่ะโอเคพี่น้องไงยมื้อนี้ก็ได้เรื่องแล้วพี่น,อน้องเไยเนาะอ่าก็ ไอ้ถือว่ารอแต่ไม่ต่อหอ,อกตามมาเท่านั้นบาดนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเพิ่งมาส้มน้ำกันอีนกมื้อหน้าพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้เนาะวาจันการศรีขอตัวล่ำลาสำนีก่อนก็กันไม่อีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้วาจันกะต้องขอขอบุญขอบคุณเนาะทางเมย์น้อยกระพงง้วนพี่น้องเนาะแล้วก็ทางเมย์งงมวันสุธิเพชรเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นสมทบสร้างบ้านให้น้องงั้เพิ่นนี่แหละ ทางหลายคู่หลายคนก็บอกว่าให้เปลี่ยนซื้อให้เล่านี่เด้อเป็นน้องงามมาสันพี่น้องเลยเออเอิญซื้อเพป็นน้องงามได้กันเนาะพี่น้องวันนี้เนาะเด้ออ่ะโอเคพี่น้องกันจังใดก็ขอให้แม่ทั้งสองครอบครัวจงอยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจพี่น้องไอ้เนาะแม่พอปรราถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปถนาเด้อเนาะรับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนพี่น้องไอ้ที่สั่งบ้านเฮือนซานให้ ครอบครัวของน้องงามเนาะน้องที่ป่วยพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ยังบัวดีบัวเศร้าอยู่ยังไอโอฮอกไอเฮกอยู่บริษัทพี่น้องเลย,อย,อยอโอ้ยเจ๊กเสียว่าจังใดพี่น้องเลยเน,นาะอ่ะเจ้าเจอเจอพ่อเจอกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเลยสบายดีเด้ <laughs> อ